อ่ะคราวนี้ข้อที่สิบสามนะครับ ข้อที่สิบสามเนี่ยเออมันเป็นเรื่องตรีโกณมิตินะครับ อันนี้อ่าตรีโกณมิติ เราเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยชัดแน่ชัดเจนแน่นอนตรีโกณมิตินะครับ ไซน์ cos tan อย่างเงี้ยโอเค คราวนี้เขาบอกว่า cos เซตาเท่ากับเจ็ดส่วนสิบอันนี้นะครับน้องต้องดูนะ เวลาเราเขียนเกี่ยวกับพวกตรีโกณมิติเนี่ยนะครับ อันดับแรกที่เราต้องเข้าใจเนี่ยนะครับคือสามเหลี่ยมต้องเป็นมุมฉากนะครับ แล้วถ้าตัวนี้เป็นมุมเซตาอ่าตัวนี้เนี่ยจะกลายเป็นนะครับ เก้าสิบ ลบเซตาเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมถูกไหมมุมภายในมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนี้เอาไปแล้วเก้าสิบเนี่ยเอาไปแล้วเก้าสิบนะ ตัวนี้เอาไปแล้วเก้าสิบนะครับ แสดงว่าที่เหลืออีกเก้าสิบเนี่ยมันก็จะต้องไปใช้สองมุมถูกไหมตัวหนึ่งเอาไปแล้วเซตาอีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นที่เหลือก็คือเก้าสิบลบเซตานะครับ ดังนั้นคราวนี้เรามาดูสิ่งที่เขาให้เรามานะครับ เขาบอกว่า cos เซตาเนี่ยเท่ากับเจ็ดส่วนสิบอย่างนี้อ่า cos เซตาเป็นเจ็ดส่วนสิบนะครับ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเราเขียนอย่างนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะกลายเป็นเจ็ดกับสิบอย่างนี้อ่าเพราะว่า cos เนี่ยมันเป็นชิดส่วนฉากถูกไหมชิดเป็นเจ็ดนะครับ ฉากเป็นสิบแต่ว่าไม่คือจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถเขียนอย่างนี้ได้นะ จริงๆมันต้องเขียนเป็นอย่างนี้ครับ มันจะต้องมีคูณค่าตัวนี้เข้าไปด้วย เพราะว่าค่า sin cos tan เนี่ยมันเป็นอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วน โอเค แต่ว่าพี่คือทุกด้านมันต้องเขียน k อยู่แล้ว พี่ก็เลยจะตัด k ทิ้งนะครับ พี่เตือนไว้เฉยนะว่าจริงๆเนี่ยมันอย่าลืมว่ามันต้องมีค่า k เข้ามาด้วย คราวนี้ไอ้ตัวนี้พี่ก็ทำให้มันเป็น A นะครับ B แล้วก็เป็น C อย่างนี้อ่าไอ้ด้าน B เนี่ยตัวนี้เราจะใช้พีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับ ง่ายๆเลย A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองงี้ ไอ้เหี้ยกล้องเหี้ย <laughs> พูดไม่สุภาพเลย โอ้ ตายตายตาย A <laughs> เนี่ยก็คือเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าถูกไหมครับอืมบวกกับ B ไม่รู้ ปล่อยมันไว้ C ก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับย้ายข้างจากบวกย้ายเป็นลบ ดังนั้น B กำลังสองเท่ากับห้าสิบเอ็ด B เดียวก็เลยเท่ากับ root ห้าสิบเอ็ดอย่างนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเขาถามหาไซน์เว้ยไซน์ถูกไหมไซน์เก้าสิบลบเซตาอย่างนี้อ่าหมายความว่าเขากำลังให้เราดูด้านนี้เนี่ยอ่าดูด้านนี้ นี่ด้านนี้ นี่ด้านนี้นะครับไซน์เนี่ยมันคือข้ามข้ามส่วนฉากถูกไหมครับข้ามส่วนฉากไอ้หาแล้วกูไปหาอีกด้านหนึ่งทำเหี้ยอะไรวะ <laughs> จริงๆไม่ต้องหานะครับกูไปหาทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวแม่งจริงๆตอบได้เลยไอ้เหี้ยแม่งตอบก็คือเจ็ด เจ็ดส่วนสิบอันนี้คือควายครับไม่รู้ทำทำเหี้ยอะไร อันนี้น้องน้องฟังมาถึงตรงนี้น้องอาจจะงงนะครับ คือมันคือความเคยชินไว้คือแบบแม่งอายจริงๆ <laughs> เพราะมันเป็นด้านมันมุมตรงข้ามอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันคือ co-function เขาเรียกว่า co-function นะครับ Cofunction คืออย่างนี้ ถ้าไซน์สมมุติว่าไซน์เนี่ยสิบหกเงี้ยถูกไหมมันจะเท่ากับ cos อ่าเจ็ดสิบสี่คือถ้ามุมมันบวกกันได้เก้าสิบเนี่ยค่ามันค่ามันจะเท่ากันนะครับสิบหกบวกเจ็ดสิบสี่เนี่ยเท่ากับเก้าสิบไซน์กับ cos มันจะเท่ากัน ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย cos เซตาถูกไหมเซตากันกับ เก้าสิบลบเซตาบวกกันเซตาตัดกันทิ้งมันก็ได้เก้าสิบแสดงว่าค่าไซน์กับค่า cos เท่ากันนะครับเอ๊ะกูไปทำอะไรเนี่ยดังนั้นข้อนี้คือ ขายขายยาอย่างเงี้ยเลยข้อนี้นะครับอายมากเลยไม่ ก็คือหาไว้บอกว่าวิธีหาเฉยเออแบบว่าเออนี่ไงเออนี่มันได้ห้าสิบเอ็ดนะรูทห้าสิบเอ็ดนะแค่อยากให้รู้เฉยๆอะไรประมาณนี้ นะครับโอเคดังนั้นข้อนี้ฝากไว้นี้นะครับฝากไว้หัวใจแล้วกันนิดนึงสุดท้ายนะครับคือว่า อ่าถ้า เอ้ย ถ้ารู้นะครับค่า ไซน์ cos หรือ tan นะครับอ่าสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งนะครับจะไปหาตัวอื่นได้ รู้ค่าไซน์ cos หรือ tan สักตัวนะครับ สักตัว จะ ไปหา นะครับค่าที่เหลือได้ ได้นะครับจากพีทาโกรัส พีทาโกรัส ซึ่งไอเนี้ยอย่างเช่นสมมติว่าเรารู้ค่าไซน์ถูกไหมเรารู้ค่าไซน์ปุ๊บอ่าเราก็ไปใช้พีทาช่วยนะครับในการหาค่า cos กับ tan นะครับพีทา ช่วยนะครับอ่าอายจริงๆเลยข้อนี้พลาดทำมาเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้จักอ่านโจทย์ก่อนนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสามข้อโอ้ยอายอายต่อไปข้อสิบสี่ สิบห้า สิบหกพรุ่งนี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ